สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าผมบุกวิทยุกันอย่างเช่นเคยเลยครับท่านผู้ชม
Okay.
เพราะว่านี่เป็นทางเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมถนัดสุดละ ได้มาก่อนครับหนึ่งคิว อย่าห้าวไอ้หนุ่ม เอ้า นี่เองทำอะไรครับเนี่ย ท่อมีครับ เฮ้ยชุบไม่ได้ไม่ได้ท่านผู้ชม ใจเย็นไว้ครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน เอ่อรอบนี้ผมว่าผมตัดกลางดีกว่าครับปาแสงเข้าหลังกล่องแล้วก็เดินขึ้นบนไปเลยโอ้โหเสียงกลางลง อ้าวเรียบร้อยครับเขาก็น่าจะติดแสงผม ป๊าบผมเดินตัดอีกทางหนึ่งครับ เล่นแบบมีเล่ห์เหลี่ยมท่านผู้ชม พิชุบ เอ้าสวยเพื่อน เพื่อนเราดันมาได้ถูกจังหวะมากครับ หน้าผมครับ เรียบร้อยตายไปดิ
ทีมของ
เอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมรอบนี้ผมตัดข้างบนครับเพราะตอนเราไปเมื่อกี้เราเห็นบนแค่คนเดียวเพราะงั้นเราต้องรีบไปครับ โอ้โห โอ้โห มีระเบิดครับปาเข้าไป เรียบร้อยครับ อ่ะหมดครับ
ทีมของคุณ
ระเบิดลงเข้ากลางเหมือนเดิมครับ
Fire in the hole!
โอ้ยชุบหนึ่งคิวครับ โอ้ยผมแอบไว้ก่อนท่านผู้ชม
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหไม่ได้ว่ะ รอบนี้ผมตัดวิทยุบ้างครับท่านผู้ชมเสียดายว่ะผมไม่น่าออกไปวัดเขาเลยครับผมเองก็ลืมโอ้ยไม่ไหวเลยไอ้โบ๊ทเอ้ย อ้าวเจ็บไปดิเพื่อน อือหือ ผมยิงแค่เออเขาเรียกว่าอะไรนะยิงแค่ให้แผลมันถลอกเท่านั้นครับ <laughs> ไม่ได้เอาให้ถึงตาย เอาเฮ้ย อะไรครับเนี่ย แสดงว่ากลางเราไม่มีใครเล่นเลยเหรอครับเนี่ย อืมเข้าหัวครับ โอ้โห โอ้โหรอดตายอย่างปาฏิหาริย์
ภารกิจลุล่วง
เข้ากลางเหมือนเดิมครับ โอเคผมได้คิวท่านผู้ชม ยิงหายอย่างไวเลยนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อน เอาเฮ้ย หรือนายจะยิงวัดอย่างนั้นเหรอเพื่อนฮะ อืมก็เข้าหัวไปดิครับไม่ต้องเงิบครับไม่ต้องเงิบ แฮ่แสดงว่าไม่รู้จักปืนซิกซะแล้ว เขาไม่รู้จักความเจ๋งของซิกห้าห้าหนึ่งซะแล้วว่ะท่านผู้ชมนี่มันยุคสมัยเก่าแต่ปืนยังเจ๋งอยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยนอนพื้นไปเพื่อน อ่ะหมดครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ต้องงงเพื่อนไม่ต้องงง <laughs> ผมเลยอย่างชอบเลยท่อครับ ตายไปครับ โอ้โหผมได้ เอ พี ว่ะท่านผู้ชม มาได้เพื่อน เรียบร้อยครับ จัดมาก่อนเลยหนึ่งคิว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อได้มาหนึ่งคิวครับ อ่าเรียบร้อยครับ โอ้โหผมไม่ได้คิวว่ะท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ไปไหนดีวะท่านผู้ชมผมอยากแบบเออเดินไปตัดแล้วก็เอาคิวเลยอะครับ กลางเลยแล้วกัน หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ โอ้ขอบใจเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่แหละครับความเจ๋งของปืนนี้อ่ะ บทมันจะตรงมันก็ตรงท่านผู้ชมพอจะไม่ตรงก็ไม่ตรงเลยครับ โอ้โหมากลางกันเพียบเลยว่ะ เฮ้ยเอ็งเดินขึ้นผิดทางแล้วเพื่อน ผมว่าผมปาแสงเข้ามุมก่อนดีกว่าครับ อ่ะเรียบร้อยครับยิงทะลุควันไปทีนึงไม่ต้องงงนะไม่ต้องงง
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง
อยู่วะเพื่อนไม่อยู่เหรอผมปาระเบิดนะ เอ้ย <laughs> เขาไม่อยู่อย่างนี้ก็หวานหมูสิครับ เสียงปืนขวามือครับ ซ้ายมือก็มี อุ้ย ตายเลย แคบมาครับ เฮ้อ เอ็งจะเดินไปไหนเพื่อน <laughs> เออ มีอีกแล้วครับ อยู่แคบครับ เฮ้ย โกดัง โอ้โห โชคดีนะท่านผู้ชมที่เสียงเขาเปิด นี่เอ็งจะเดินไปไหนเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เอ เอ ครับท่านผู้ชม ซ้ายมือผม ปั๊บ โอ้โห แคบก็มีครับ เสียงเท้ามีเยอะมากอะตอนนี้ โอ้โห ไม่รอดว่ะ ดุเดือดดีว่ะท่านผู้ชมผมชอบครับ โกดังครับ เออ ตายกับปืนซิกไปเพื่อน เฮ้ย เรียบร้อยโกดังครับ อ่า เมื่อกี้เองยิงใครเพื่อน โอ้โห ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยชุบโกดังครับ โอ้ ผมก็คิดว่าเขาตาย โอ้โห เองจะเกิดซ้อนกันอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ขอรับสองคิวไปก็แล้วกันนะ หลังผมครับ ซ้ายมือ มองเทงไปเพื่อน ไม่ต้องงงเพื่อน ปาระเบิดดักเกิดไว้ครับ เฮ้ย แล้วยังไงอะครับ เฮ้อ อะไรครับเนี่ย โอ้ย โดนแสงอีกสองลูกเลยครับ อ่ะ เข้าหัวไปเพื่อน โกดังมาครับ โอ้โห เกือบแล้วว่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเพื่อน เกิดมาแล้วก็ตายต่อไป โอ้โห เมื่อกี้เองยิงใครครับ อ่ะ เรียบร้อยสวยผมสิอย่างนี้ หลังผมครับ โอ้โห ก็อยากกำลังจะบอกเลยว่าอย่าเกิดแถวนี้ โอ้โห ผมไม่น่าเดินเข้าไปเลยว่ะ หลังคอมครับ เออเรียบร้อยไปเพื่อน อย่าคิดที่จะห้าวเป็นอันขาดครับในโกดังครับ ฮู้จบครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน ซิก ห้าห้าหนึ่ง ปืนกลสุดเก่าตั้งแต่ยุคแรกของ SF สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองเล่นเนี่ยผมเองก็แนะนำนะครับเพราะว่าปืนนี้สามารถที่จะเล่นในยุคนี้เนี่ยได้อยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดยังไงกับเจ้าปืนกระบอกนี้กันบ้างครับคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่หมดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ